อันนี้เห็ดตีนแกะจ้ะ อันนี้เห็ดมันปู เห็ดมันปูหม่องนี้มาพ้อทีละสองสามดอกพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดนำกัน โอ้ อันนี้เห็ดอันมอสเชนจ้ะพี่น้องนี่ ชื่อภาษาเยอรมันจักป้ายุเอิ้นถืกบ่ถืกเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งวิธีสังเกตเด้อจ้ะ เห็ดอันนี้กินได้เด้อ มอนเชน มอสคอป บ่แม่นมอนเชน มอสคอป ชื่อภาษาเยอรมันนี่ เห็ดกระด้างเมืองนอกค่ะพี่น้องเนี่ย นี่วิธีสังเกตเด้อจ้ะ เห็นบ่นี่ ตอนเขาดอกเขานุ่มๆอยู่นี่ เห็นบ่ ไอ้รอบๆดอกเขาสิงุ้มลงนะจ้ะ นี่ เป็นจั่งซี้ แล้วขา นี่ขาเขาจะออกอุ้ยหุย แบบมีน้ำตาลจักหน่อย นี่อุ้ยหุย นี่ใต้ดอกจะเป็นคล้ายๆพวกเห็ดกอนะจ้ะเนาะ คล้ายๆเห็ดกระด้างบ้านเฮาล่ะจ้ะ เห็นบ่ แล้วตรงกลางให้สังเกตเด้อค่ะ ตรงกลางเขาสินูนๆ นูนๆ คือกระดุม คือหัวนมไหมพี่น้อง นี่ นูนๆจั่งซี้นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่นูนๆแบบนี้ นี่คือเห็ดอันมอสคอปเด้อจ้ะ โอ้โห อ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง กินได้เด้อจ้ะเด้อ ป้ายุเข้าไปศึกษาในอันกูเกิลแล้ว นี่ ขาเขาจะยาวๆเด้อจ้ะ ขายาวๆ ดอกอ่อนๆจั่งซี้ เอาไปเฮ็ดต้มยำจ้ะ ไปทำต้มยำนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกบานๆเขาเด้อจ้ะ ป้ายุสิเก็บเอาดอกนุ่มๆเนี่ย นะ ให้สังเกตตรงกลาง นี่ ถ้าดอกบานๆเด้อจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่เขาจะสีนี่ มอนชคอป อันคันแม่นบ้านเฮาสิเอิ้นหัวหม่อนบ่ <laughs> นี่ ตรงกลางเขาสิ นี่ ถ้าดอกบานเขาเนาะ ตรงกลางเขาสิเป็นตึงเลิงแม่พี่น้องเนี่ย นะ เป็นตึงเลิงเด้อจ้ะ เดี๋ยวให้ แม่นหมดเด้อจ้ะนะ อุ้ย ออกตะเหิงบุ บานหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวสิหาเอาดอกที่อันนั้นเนาะจ้ะ นี่ นี่เด้อจ้ะเด้อ นั่น ให้สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ เห็ดกินได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิหาเก็บเอาดอกอ่อนๆเนาะจ้ะ นี่ แต่จังซี่อ่อนๆ จ้ะ อุ้ย เอาไปใส่ต้มยำอันกุ้งไหมพี่น้องเนาะ จังซี่นะ อ่ะ แต่นี่ถากนั้นแล้ว อู้ แต่ว่าเห็ดอันนี้เบิ่งเด้อจ้ะเนี่ย เขาสิอมน้ำ เห็ดอมน้ำเนาะจ้ะ เดี๋ยวฉีกให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ข้างในเขาสิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะนี่ เขาสิเป็นเห็ดอมน้ำ นี่ฝนตกนะอมน้ำ จั่งซั้นเฮาก็เอาแต่ดอกเขาจังซี่นะจ้ะ เห็นแต่ดอก เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันดอกที่บานแล้วเนาะ นั่น ข้างในเขาสิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ คล้ายๆ เห็ดกระด้างบ้านเฮาเลยจ้ะ เอิ้นเห็ดกระด้างเมืองนอกจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ดอกนี้ได้อยู่ น่ะ ได้ พุ้นน่ะ ขาเขาเห็นบ่พี่น้อง ขาเขาจะยาวยาว อู้ เอาแต่ดอกนะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดอันตีนแกะ สมางามแท้ ดอกใหญ่ๆ แหม จ้ะ อ่ะ เก็บ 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 ว้าว มาพ้อโดยบังเอิญ มาพ้อบังเอิญ เก็บเลย ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ เด้อจ้าเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้าพี่น้อง มาเลย อ้าว พระเอก บุกป่ากวกๆ อยู่นั่น ทางแปนๆ บ่ไป ไปหม่องหกๆ อยู่พี่น้อง อัน กับอีกอย่างหนึ่ง หม่องแปนๆ บ่ไป ไปหม่องขอนไม้หลายๆ แหม ข้ามขอนไม้ หาลางเทื่อขาบ่หวิด ตีลังหัวสักผู้เดียว ถ้าเก็บเห็ดหาลางเทื่อ ป้าอยู่กับขำเอาเลยว่ะ ดีพระเอกป้าอยู่นะพี่น้อง คนมักธรรมชาติ ป๊าด ดอกนี่ มันงามคักแท้ เห็ดอันนี้ เห็ดตีนแกะนี่ เอาไปผัดกะเพราแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนี่ รสชาติเขาจะออกคล้ายๆ เนื้อไก่ไหมจ้ะนี่ ผัดแซ่บ นี่กินเห็ดตีนแกะเนาะจ้ะ ถ้าดอกใหญ่ๆเนาะ นี่ขนเขาสิหนาไหมจ้ะ นี่ขนเขาเนาะ เราต้องขูดนี่ออกก่อนเด้อจ้ะ ก่อนสิไปทำความสะอาด ต้องขูดขนออกก่อน เพราะว่าถ้าเราไปทำอาหารเลยนี่ ขนเขาสิหลุดออกมาในน้ำแกงหรือในอันผัดเฮานะจ๊ะ นี่ขูดตรงนี้แล้วก็จั่งเอาไปล้างเนาะจ้ะ แล้วถ้าดอกใหญ่ๆนี่ เขาสิมีความแบบ บ้านเฮาเอิ้นอีหยัง เฟื่อนหรือฝาดจักหน่อยเด้อจ้ะ นี่ถ้าดอกใหญ่ๆสิ เฮาต้มน้ำหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ต้มน้ำถิ่มตะก่อนนะ นี่ จั่งค่อยเอาไปผัดหรือเอาไปแกงนะจ๊ะ แต่ว่าถ้า กวาดใบไม้ออกเอา จั่งค่อยเห็น พี่น้องมาพ้อเห็ดหน้าแหล่ เบิ่ง เห็ดหน้าแหล่ไหม เปิด เปิด นี่ ดอกนี้บ่ได้แล้ว ปาด เอาไปตำน้ำพริกพี่น้องนี่ เอาไปป่น เนี่ย ป่นแซ่บแฮง กินกับอันลวกผัก ปื๊ด ขาแน่นแน่น อันเนี่ย เอาไปป่นคือกันล่ะกับเห็ดอันหน้าแหล่บ้านเฮานะพี่น้องเบิ่ง ดีแต่มาพ้อเห็ดหน้าแหล่ ไปตำน้ำพริกจ้ะ นี่เห็ดแตรดำก็ได้แน่นิดหน่อย ได้เห็ดกระด้างฝรั่งเพิ่นอยู่ข้างล่างว่ะพี่น้อง แล้วเห็ดอันตีนแกะ นี่เรามาพ้อเห็ด นี่ เห็ดหน้าแหล่พี่น้องเบิ่ง เห็ดหน้าแหล่งามๆแหม เนี่ย ได้เห็ดหน้าแหล่ไปตำน้ำพริก กินกับอันลวกผัก พี่น้องเอ้ย หมานอยู่เด้อ ได้เห็ดงามๆอยู่จ้ะ นะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้ะเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ เดี๋ยวนี้ป่าไม้เหลืองไปหมดพี่น้องเอ้ย จะแม่นอยากห่อข้าวมากินในป่าไม้เด้ เห็นป่าไม้งามๆจังซี่ไหมจ้ะ เบิ่ง ฤดูใบไม้ร่วงจ้ะพี่น้อง นี่ฤดูใบไม้ร่วงนี่ ช่วงเดือนตุลานี่ จะงามงามดีพี่น้อง ไปทางใดนี่ ป่าไม้ก็สิแบบเหลืองทองนะจ๊ะ นี่เหลืองทองแบบนี้พี่น้อง นี่ ถ้าแดดออกนี่ โอ้ย ยิ่งสวยคักเลยจ้ะ